มจอมพลและน้องกระติก คาริษา เสียงปรบมือดังๆสักครั้งหนึ่งครับ
จ้าครับ แม่หน้ามนเป็นคน หรือบุญนำพา ได้มาเจอแก้วตา คาริสา แม่สาวแก้มใส ฝากจอมคน หน้ามนสักคนได้ไหม อยากจะรู้ หัวใจ เป็นเจมได้ไหม ที่ให้จับจอง
ปากหวานหวาน จะ ให้น้อง ด้วยน้องจะเชื่อ ได้ไหมเที่ยวพูดได้ไหม จะใครก็บอก ชอบบอก ไม่ทิ้งให้ก่อน หากมีรักสองเรา กระติกจะบอก
สู้ๆนะ
จัดการ
เชื่อใจได้ ที่ไม่ใช่ชายเจ้าชู้ ถาม FC ที่นี่ดู
ถ้าพี่ รักหนูต้องรักนานนะ
รักใครรักจริง ไม่ทิ้งใครก่อนตาวัน
สู้ๆเช่นกันนะเพคะ
จะอยู่ให้รักนานนานเคียงคู่นงครานชั่วการไม่ไกล
หล่อ
สู้ไปด้วยกัน
ใคร ไม่อยากได้คู่เคียงขอจอมพล แค่เพียงหากมีชื่อเสียงยังเห็นแก้มใส
กี่พันปี รักพี่ไม่เปลี่ยนแปลงไป จะไม่ขอ รักใคร ตราบวันสุดท้าย หายใจเป็นเธอ
ไหวไหมเพคะ
ไหวอยู่แล้ว
หนูเนี่ยไหว
แม่มีกระดาษเช็ดชู่ไหมมาซับให้หน่อยครับแม่ เชื่อ ใจได้ที่ไม่ใช่ชายเจ้าชู้ ถาม FC พี่ดู รักใครรักจริง ไม่ทิ้งใครก่อนตาวัน จะอยู่ให้รักนานนานเคียงคู่นงครานชั่วการไม่ไกล
หล่อละลายใคร คงไม่คู่เคียง
สุดยอด
ขอจอมพล แค่เพียงหากมีชื่อเสียงยังทิ้งแก้มใส
กี่พันปี รักพี่ไม่เปลี่ยนแปลงไป จะไม่ขอ รักใคร ตราบวันสุดท้าย หายใจ เป็นเธอ
รักย่อมเข้าใจในรักครับ รับรางวัลจาก FC ด้วยนะครับกราบขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ
อลิงกิ้งกิ้งอลิกอบกอบ
ขอบคุณรางวัลน้ำใจนะครับที่
ขอบคุณครับ
ให้กับศิลปินที่ท่านรักนะครับขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ
ขอบคุณบ้านเจนดอมและขอบคุณระบบตุงด้วยนะครับ อร่อยไหมฮะ ขอบคุณครับ สัญญากับเสด็จพี่แล้วนะ
เป็นเวลาเดียวกับ กองทัพของบุเรนทนประชิดติดหน้าด่าน
พวกเรา เราด้วย รันเก้าอยู่ไหนส่งรันเก้ามา เอามีดไปเล่มหนึ่งสู้อย่างลูกผู้ชาย กูอยากจะเจอรักเก่าเอยถึงเข้า มา
อะไรกันเนี่ย
รักเก้าหรือเปล่า
ไม่ใช่
สวยเหลือเกิน
ธรรมดา
หากมึงคิดขวางหน้าจะมาเคนเข็นฆ่าเอยมึงให้ตาย เอาคนนี้แทนเลยบอกว่า
ออกไปนะ
สวยอ่ะ
ทุเรศที่สุด
กูไม่เก่งคิดกลัวเอ่ยเรื่องความตาย
มึงตายแน่ลูกหรอ
แม่ชีพจะมาลายแม่ชีพกูจะมาลายเอ้ยเจอกัน
มันมึงละ
เอ้ยยาย
อ๋ออย่างนี้ว่ะ
เข้ามา หนีไป
ฆ่าไอ้รูปหล่อแล้วผู้หญิงมา เวรกรรมจริงๆ ไม่มีซองเลยราชครู
นะ